หาดยินยอม ที่พระตำหนักพัทยาชลบุรี ร้านสะดวกซื้อ ร้านอาหารร้านกาแฟ เดินเพียง สามร้อยห้าสิบ เมตร เราก็จะมาถึงคอนโดรวมโชคคอนโดวิว สอง ที่จอดรถกว้างขวาง สระว่ายน้ำส่วนรวมขนาดใหญ่ มีทั้งหมด แปด ชั้น เจ็ดสิบเจ็ด ห้อง ยินดีต้อนรับทุกท่านค่ะ เราอยู่กันที่ชั้น เจ็ด นะคะ เป็นห้องหัวมุมค่ะ พื้นที่ใช้สอย หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด ตารางเมตร เหมาะสำหรับคนต้องการสเปซหรือว่ามีครอบครัวใหญ่นะคะ สอง ห้องนอน สอง ห้องน้ำค่ะ โซนทางด้านนี้นะคะ จะเป็นโซนห้องนั่งเล่นกว้างขวางมากเลยค่ะทุกท่าน ฝั่งทางข้างหลังตามก็คือเป็นทะเลเห็น sunset นะคะ โซนทางด้านนี้จะเป็น Open Plan Kitchen ค่ะ ก็คือเป็น top granite แล้วก็ปิดฝาด้วย High Gloss นะคะ ก็คือทำความสะอาดง่ายค่ะ อ่าแล้วก็จะเป็นโซนห้องรับประทานอาหารนะคะ ซึ่งห้องรับประทานอาหารนะท่านสามารถชมวิวทะเลไปได้พร้อมกันเลยค่ะ ฝั่งขวามือนะคะก็จะเป็นระเบียงค่ะ ห้องนี้มีสองระเบียงนะคะ ระเบียงก็สามารถมองเห็นทะเลได้ด้วยค่ะ ถัดมานะคะจะเป็นห้องน้ำ มีห้องอาบน้ำแล้วก็มีเครื่องซักผ้าเรียบร้อยแล้วค่ะ อ่าเห็นไหมคะ กว้างจริงๆนะคะ ห้องโซนห้องนั่งเล่นเนี่ย ฝั่งทางด้านซ้ายมือของตามค่ะ จะเป็นห้องนอน master นะคะ มีระเบียงแยกเป็นส่วนตัว มีห้องน้ำในตัวค่ะ โอเค แล้วก็สังเกตนะคะห้องนี้นะคะยกฝ้าสูงขึ้นเนาะ แล้วก็มีพัดลมเพดานนะคะ มีแอร์ทุกห้องเลยค่ะ โซนทางด้านนี้นะคะจะเป็นทางเข้าห้องนะคะ เป็นฝั่งนี้จะเป็น mezzanine เนาะ สามารถทำเป็นออฟฟิศหรือว่าอะไรก็ได้นะคะ โซนนี้มีหน้าต่างแยกต่างหากอีก อีก อีกตัวหนึ่งด้วยนะคะ ฝั่งทางด้านซ้ายมือนี้ค่ะ จะเป็นห้องนอนที่สองค่ะ มีพัดลมเพดานแล้วก็มี air condition แล้วนะคะ อ่าแล้วหากท่านใดสนใจเนาะ อสังหาที่พัทยานะคะ ก็ติดต่อ Coastal เรามาได้นะคะ เรายินดีให้บริการค่ะ เราเปิดมานาน สิบ กว่าปีนะคะ Database เป็นพัน listing นะคะ ท่านมองหาอะไรทักทายเรามาได้เลยค่ะ แล้วก็ส่วนห้องนี้นะคะ สำหรับตามเนาะ ตามว่าเหมาะกับคนที่ รักความสงบนิดนึง เดินไม่ไกลจากทะเลนะคะ แล้วก็ หากใครสนใจเนาะ สนใจเข้าชมห้องจริงๆนะคะ ก็ทักตามมาได้ที่เบอร์ท้ายวิดีโอนะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ แล้วก็เดี๋ยวพบกันใหม่วิดีโอหน้านะคะ สวัสดีค่ะ